อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ครูจะมาสอน วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่อง อวัยวะภายนอก และอวัยวะภายใน ตามใบงานที่ครูได้แจกไปแล้วนั้นเรามาดูตามใบงาน ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานที่หนึ่ง นักเรียนมาดูใบ ใบความรู้ก่อน ในใบความรู้ ในใบงานที่หนึ่งนั้น เขาจะให้เราทำเกี่ยวกับอวัยวะภายนอก ถ้านักเรียนไปดูจากรูปภาพ ด้านขวามือของรูปภาพ ก็จะปรากฏว่ามีคำว่าคิ้ว ตา หู ผิวหนัง ท้อง เข่า นิ้ว ถ้านักเรียนไปดูด้านซ้ายมือ ก็จะมีคำว่าผม จมูก ปาก ศอก แขน มือ ขา เท้า มาดูใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่งนี้เขาให้เราให้นักเรียนเขียนชื่อ อวัยวะภายนอกให้ถูกต้อง ตามที่เขาได้ชี้ ให้นักเรียนทำในสี่เหลี่ยม นะครูสมมติ นะตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ไปดูในใบความรู้ และก็มาเขียนในในสี่เหลี่ยม ถ้านักเรียนสามารถที่จะเขียนได้นักเรียนก็เขียนไปเลยอย่างเช่น ตรงที่ครูขีดตรงนั้นว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเท้านักเรียนก็เขียนคำว่าเท้าลงไป นะที่ตรงอื่นก็เหมือนกันถ้านักเรียนเขียนไม่ได้นักเรียนก็ไปดูใบความรู้ นะ ครูคิดว่านักเรียนก็ คงจะทำได้ นะไม่ยาก ต่อไปเรามาดู ใบความรู้ที่ สำหรับใบความรู้ที่สองนั้นเขาให้เราทำอะไร ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่กำหนดนั้นก็คือคำที่เกี่ยวกับอวัยวะภายใน มีคำว่าลำไส้ สมอง กระเพาะอาหาร กระดูก หัวใจ ปอด นำคำพวกนี้มาใส่ในสี่เหลี่ยมตรงนี้ ให้ถูกต้อง อย่างเช่นครูสมมติ คำที่ชี้ตรงนี้ คืออะไร ถ้านักเรียนก็ไปดูคำข้างบนว่ามันคืออะไร ตรงนี้ถ้านักเรียนรู้ว่าสมอง นักเรียนก็เขียนคำว่าสมองลงไป ในสี่เหลี่ยมตรงอื่นก็เช่นเดียวกัน เอาคำข้างบนนี้มาใส่ นะคิดว่านักเรียนก็คงจะทำได้ไม่ยาก อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์